ไม่ท่วมแต่ที่ดอนที่
ดอนเมือง
ดอนเมืองน้ำกลับท่วม
ผิดธรรมชาติ
มันกลับกันหมดเลยใช่ไหม
ครับ
มนุษย์เนี่ย เป็นตัวที่ทำให้เกิดเพศภัยอะไรต่ออะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นใครที่ทำให้เกิดเพศภัยเหล่านี้ได้จะทำบาปได้เยอะเลยยิ่งเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นพวกนักการเมืองอะไรหลายๆที่ทำผิดพลาดโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามเจตนาก็ตามบาปทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นโปรดตระหนักพยายาม ร่วมมือกับคนที่เขามีความรู้คนที่เขามีคุณธรรมความดีแม้เขาจะพูดแรงไปบ้างพูดไม่เข้าหูบ้างแต่คุณจะเอาแต่คนที่ประหลาะเอาเอาใจแต่ทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยแต่ว่าบ้านเมืองเราจะต้องประสบความหายนะ ประสบกับภัยอย่างนี้กันอยู่ล่ำไปเขาบอกปีนี้เนี่ยแค่ เผาหลอก ถ้าปีหน้าเผาจริงมันหนักกว่านี้เราจะทำยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมอะไรไว้หลายๆอย่างไว้เผื่อถ้ามันหนักกว่านี้
ครับ ครับ
นี่เป็นบทเรียนบทแรก
ครับ
นะที่เราจะต้องเจอต้องทดสอบคนไทยเราอ่อนแอมานานแล้วนั่น
ครับ
อยู่กันสบายมานานติดสบาย เหมือนอย่างกับ บ้านบ้านเมืองอื่นเนี่ยเขาเจอศึกสงครามเจอภัยธรรมชาติเขาจึงเข้มแข็ง
ครับ ญี่ปุ่นเขาดิ้นรนนะครับ
อ่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาหนักกว่าเรานะแผ่นดินไหวเนี่ยมันยิ่งกว่าน้ำท่วมนะ
ครับครับใช่ครับ
ใช่ไหม ตายกว่านี้เยอะบาดเจ็บเขายังเป็นระเบียบอ่าเข้าคิวกัน
เขายังเป็นระเบียบไปรับของแจกยังเป็นระเบียบของเราแย่งกันนะตอนนี้
มีน้ำจิตน้ำใจกันใช่ไหมมันฝึกคนนะความลำบากนี่สร้างคนความสบายนี่ทำลายคนเพราะนั้นเกิดเรื่องราวเหล่านี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องร้ายแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้
ครับ ครับ
วันนี้รายการเพื่อฟ้าดินก็ หมดเวลาแล้วท่านผู้ชมอาตมาต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านอาจารย์พีระพงศ์อาจารย์นันท์ที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ แต่โทรเข้ามาแล้วก็ชมรายการนี้ด้วยสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องขอลาท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะเจริญธรรม